ผมมองกระจกที่สะท้อนตัวเองก่อนที่ผมจะออกเดินทาง roadtrip ครั้งแรกของผมกับการเดินทางกว่า หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร กับการโซโล่เดี่ยวแบบไม่มี plan โดยมีปลายทางอยู่ที่อำเภอแม่สาย เหนือสุดแดนสยาม รู้ตัวอีกทีผมก็อยู่คาแคร์ปีเตอร์สเนกเกอร์ในสภาพที่แห้งเหล้าช่วงเวลาในชีวิตที่โหยหาความสำเร็จและความมั่นคง ซึ่งน่าจะสวนทางทุกอย่างในตัวผม <laughs> ช่างแม่ง คิดไปก็ปวดหัว ไม่คิดก็ปวดหัว แต่ในสภาพตอนนี้ผมก็ยังมีอาการมึนหัว เพราะเมื่อคืนผมดื่มหนักจริงๆ ผมไม่รู้ว่าในหัวผมคิดอะไรอยู่ ผมคิดแต่ว่าตอนไหนจะถึงขอนแก่นสักที โห ปวดหัวชิบหาย ผมไม่น่าดื่มหนักเลยเมื่อคืน แต่ก็ช่าง ขอนแก่นก็แค่ทางเที่ยวนาเท่านั้นเอง ผมก็ได้มาถึงขอนแก่นอย่างปลอดภัย ผมมีน้องเรียนอยู่ที่มข.ผมมารับน้องที่คณะ ซึ่งน้องผมชวนไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวมหาวิทยาลัยขอนแก่น โห ผมคิดว่าคนน่าจะเยอะนะเด็กที่มาเรียนที่นี่ต่างมาขอพรในสิ่งที่ตัวเองต้องการในอนาคต และไม่รู้ว่าสิ่งที่ขอจะเป็นจริงหรือไม่ ซึ่งผมก็เหมือนกัน สิ่งที่ผมขออาจจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง แต่ที่รู้คือผมขอพรที่ไหน แม่งก็ว่างเปล่าเสมอ และก็ได้เวลาที่ผมต้องออกเดินทางอีกแล้ว วันนี้ผมรู้สึกไม่ปวดหัว แต่มีอาการง่วงนอนเพราะฤทธิ์ยาพาราเมื่อคืนที่ผมกินไป แต่ก็ยังดีกว่าเมื่อวานที่แม่งปวดหัวชิบหาย นี่อยู่ที่ชุมแพนะครับ จังหวัดขอนแก่น ก็ออกจากขอนแก่นประมาณหกโมงครึ่งถึงประมาณ แปดโมงกว่าๆนะฮะ ผมกำลังเตรียมรถนะฮะ จะขึ้นไป อ่าน้ำหนาวนะครับ เช็คลมยาง เช็ค อ่าโซ่มันยานหรือเปล่า เพราะว่าน่าจะขึ้นเขายาวนะครับ เป็นครั้งแรกนะฮะ ที่ผมจะเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปน้ำหนาวนะครับ ผมเลือกที่จะมาคนเดียวเพราะผมเสพติดกับการเที่ยวคนเดียวไปแล้ว มันก็ดีอยู่หรอกนะ แต่บางเวลามันก็เหงาอยู่เหมือนกัน เวลาเจอที่สวยๆไม่รู้จะชี้ให้ใครดู แต่มันก็รู้สึกอีกแบบหนึ่งเหมือนกันแหละ ช่างเหอะ ยังไงก็เลือกที่จะมาคนเดียวแล้ว เพื่อนร่วมทางบางทีอาจจะเจอข้างหน้าก็ได้ หกโมงครึ่งมาถึงนี่ สี่โมงแล้วนี่น้อง ถือว่าช้าอยู่นะ พี่ขับรถช้ารถประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ
พี่ไปคนละเส้นกับผม
อย่าง
ผมไปน้ำปาด
ทาง
ผมไปน้ำปาดพี่ไปคนละเส้นกับผมเลย
ไม่รู้ <laughs> พี่ไปก่อนเด้อ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขับรถดีๆนะครับพี่
ครับผมเหมือนกันเด้อ น้ำหนาวชื่อนี้การันตีอุบัติเหตุ ไฮไลท์น่าจะอยู่สะพานห้วยตองนี่แหละ ยังไงล่ะ แต่มันก็สวยจริงๆนั่นแหละ นี่เราก็อยู่ที่ อำเภอหล่มสักนะฮะ ข้ามจาก เขาน้ำนาวมาอย่างปลอดภัยนะ ตาผมแดงมากนะฮะตอนนี้ แวะกินข้าวกันนะ ผมกินข้าวเช้าเลยนะ ก็เกิดเหตุ ขึ้นจนได้นะฮะเพราะว่า ผมนัดน้องไว้ที่ อุตรดิตถ์นะครับ พอดีน้องไม่ว่างนะฮะน้อง ก็ไม่ได้บอกล่วงหน้าผมก็เลยเปลี่ยนแผนนะครับสำหรับคืนนี้ ว่าจะไปนอนที่ไหนดีนะฮะ ว่าแล้วน้องไม่ว่าง เดี๋ยวผมลองโทรถามปีเตอร์ดูกันนะ
โอ้ พี่มึงว่ามึงสินอนอุตรดิตถ์
แมนแมน
เขา
เดี๋ยวบ่ว่าง
เขาอยู่เกียรติ
บ่ว่างอยู่ ฮะ
ผมตัวมึงสิไปเสียนเลยนี่
กูก็บ่รู้คือกัน
เอามึงอยู่ไหนอยู่นี่
กูออกจากน้ำหนาวได้ ออก
โอ้ข้ามน้ำไปแล้วมึงมานี่
แม่นแม่นมาแล้ว
แล้วหอด หอดตุ้มซักเหรอ
เออประมาณนี้แหละ ก็โทรถามปีเตอร์ดูนะครับว่า อ่า ไปถึงประมาณกี่โมงวันนี้ฮะเพราะว่าปีเตอร์เคยมาเส้นนี้ก่อนนะฮะ ไม่รู้ฮะขี่ไปเรื่อยก่อนปีเตอร์ว่าทางหลวงนอนได้นะ ไป เชี่ยเอ้ยผิดแผนจนได้ พอดีผมนัดน้องไว้ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ไว้ล่วงหน้า แต่พอเข้าจริงน้องกลับไม่ว่างซะงั้น ผมเลยต้องหาที่นอนสำหรับคืนนี้ แต่ปีเตอร์ก็แนะนำให้ผมไปนอนป้อมตำรวจทางหลวงและผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน แน่นอนผมขับไปหาทันทีก่อนที่ฟ้าจะมืดลงก่อน
ถ้าพี่ออกจากนี่ไป ออกจากอุตรดิตถ์ไปน่านก็ประมาณสองร้อยโล
ไกลอยู่นะ
ใช่
ทางก็ ลำบากไม่ทาง ไม่น่าถึงนะถึงประมาณพี่ไม่อยากขับรถตอนค่ำเลยไฟพี่ไม่มีเลย
โอ้ถ้าถ้าใกล้ที่สุดหนูว่าไปทางพิษณุโลกจะใกล้กว่า
พิษณุโลก
พิษณุโลกแล้วก็ออกไปขึ้นไปแพร่เลยค่ะ
อ๋อไม่ต้องเข้าในเมืองอุตรดิตถ์
ใช่ค่ะมันจะไม่อ้อมเข้ามาอุตรดิตถ์
อ๋อ
ออกที่ออกจากนี่ไปพิชัยแป๊บเดียวก็ถึงในเมืองแล้ว แล้วก็ไป
ยิ้มแล้วยิ้มยิ้มยิ้มอ่าเสร็จ ก็คิดอยู่นานนะว่าจะไป เส้นไหนดีฮะ ว่าจะไปทางแพร่นี่ครับ หาดูที่พักแถวนั้นนะ ไปบอกลาน้อง งั้นพี่ไปนะ ตรงไปเลย
ใช่ครับ
น้องกลับทางนี้
ใช่
ไปนะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยครับพี่
ครับสวัสดีครับ ผมก็บังเอิญเจอน้องที่ปั๊มน้ำมันอีกครั้ง น้องก็ได้แนะนำเส้นทางที่วิ่งรถสะดวกสำหรับคนที่มาคนเดียว ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันอีกครั้ง ขอให้โชคดีนะน้อง ตอนนี้กำลังเข้าจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ หาที่นอนตามคำแนะนำของปีเตอร์ว่า อ่าหมวดทางหลวงจะให้ผมพักหรือเปล่า จะลองไปหาหมวดทางหลวงดูนะที่จังหวัดอุตรดิตถ์อยู่ประมาณสิบสอง กิโลเมตรเนี่ย ไม่รู้ว่าปีเตอร์จะโกหกผมหรือเปล่านี่ก็สี่โมงครึ่งนะฮะ ถ้าไม่มี ไม่รู้ว่าจะนอนไหนเหมือนกันไป อ๋อ โอ้ เป็น วุ่นวายมากนะครับนี่ พอดีผมไปหา ที่นอนที่ปีเตอร์สแน็คเกอร์บอกนะว่า ทางหลวง ผมไป ทางหลวงเหมือนกันนะผมบอกชื่อไม่ได้ครับแต่ว่าเขาให้พักอยู่ครับ ผมก็เลย ลองถามชาวบ้านแถวนี้ดูครับว่ามีป้อม ตำรวจทางหลวงไหมครับแถวนี้ก็ชาวบ้านบอกว่ามีครับใกล้ๆผมลอยเฮ้ยผมลองขี่มาดูครับก็มาเจอป้อม ทางหลวงอุตรดิตถ์เนี่ยครับ โอ้ย ขอไป ทั้งวัน ขับรถพรุ่งนี้อีกฮะ ขอตัว เตรียมของอาบน้ำ อืมก็ผ่านไปอีกวันของการเดินทาง ซึ่งเป็นวันที่ดีและก็ไม่ดี ถือซะว่าเป็นบทเรียนที่ผ่านเข้ามาในชีวิต และการตัดสินใจของผมแต่ละครั้งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ผมก็เคารพการตัดสินใจของตัวเอง แม้ผลจะออกมายังไงก็ตาม